ในทุกเช้าที่มีแสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านลมเบาๆ คุณเคยอยากมีมุมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ไหม เพียงมีพื้นที่ว่างเล็กน้อย หน้าบ้าน ระเบียง หรือข้างกำแพง ทุกมุมสามารถกลายเป็นสวนในฝันของคุณได้ แค่โรยเมล็ดดอกไม้ลงบนดิน แล้วรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์จะค่อยๆ งอกขึ้นมาอย่างอ่อนโยน กลีบดอกเบาไหวตามสายลม สีสันสดใสจะค่อยๆ เติมเต็มพื้นที่รอบบ้านของคุณ เมล็ดพันธุ์เหล่านี้รวมดอกไม้มากกว่า 20 ชนิด ปลูกง่าย ทนแดด ทนฝน และบานต่อเนื่องยาวนานจนคุณรู้สึกเหมือนมีธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวทุกวัน เสียงลม เสียงนกร้อง และกลิ่นหอมของดอกไม้ จะทำให้ทุกช่วงเวลาในสวนของคุณอบอุ่นและผ่อนคลาย ไม่ว่าคุณจะมีพื้นที่มากหรือน้อย สวนดอกไม้เล็กๆ นี้จะเป็นที่ที่ทำให้คุณได้พักใจเสมอ ลองปลูกดูนะคะ แล้วคุณจะได้สัมผัสความสุขเรียบง่ายที่งดงามที่สุดจากธรรมชาติ